สวัสดีครับผมวันนี้นะครับก็มี FC มาเยี่ยมมายามอีกแล้วนะครับโอ้โหมาจากทางไกลเลยจากทางสระบุรีนครสวรรค์นะครับ เพราะว่าพี่เขาก็มาไหว้หลวงปู่ศิลาที่กาฬสินธุ์บ้านผมนะครับ กลับมาแล้วใช่ไหมพี่จากหลวงปู่ศิลาใช่ไหม
มาแล้วครับกลับมาแล้ว
แล้วก็ รู้จักว่าบ้านผมอยู่นี่นะครับ <laughs> เคยดูช่องผมก็เลยขี่รถผ่านแถวนี้แถวบ้านผมก็เลยแวะมาเยี่ยมผมนะครับนี่ครับนะครับ มาขี่รถกระบะมานะครับ ขี่รถกระบะมาโอ้โหวันนี้ต้องขอขอบคุณ พี่เขามากนะครับ ขอบคุณ พี่เขามากที่มาเยี่ยมมายามมาเล่นกับผมนะครับ วันนี้นะครับ นะครับ
แล้วพี่ไปเอาตอนแกถ่ายคลิปอะมาให้แกอะ
ฮะ เดี๋ยวมาให้ก็ได้
เดี๋ยวมาให้กินข้าวก่อน
นะครับ
กินข้าวก่อนกินข้าวก่อน
ข้าวเที่ยงก่อน คนละห่อครับ
เชิญเลยนะครับพี่ตามสบายเลยครับขาดตกบกพร่องอะไรบอกผมเลยพี่
ครับ
ครับ ถ้วยชามพอหรือเปล่าครับ
พอ
<laughs> ครับผม
มาไอมา
มากินน้ำกัน
ครับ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 ผม
นั่งนั่งกัน
มีแบบเผ็ดกับไม่เผ็ดนะ
ครับผม โอ้
โอ้ส้มปลาตองบ้านเฮาไง
ครับผมโอ้แน่นอนแน่นอนเลยนี่
อืม
ครับ
ต้มตำทำไมไม่ใส่จาน
แล้วพี่ก็เอาไปตัดเหรอพี่
เออ
อะไรนะพี่
เอาไปตัดเองเหรอ
อ๋อผมไม่ใช่ครับพี่
เก่งอ่ะ
ใช่ครับ ไปตัดเอง ครับ เอาเลยพี่เดี๋ยวตามสบายครับครับครับ
มา นั่งมา
ครับผมเดี๋ยวจะนั่งอยู่ครับ <laughs> นะครับ วันนี้นะครับต้องขอบคุณพี่เขามากๆครับซึ่งมา เล่นกับผมก็ซื้อกับข้าวมากินด้วยกันกับผมนะครับวันนี้มีทั้งส้มตำนะครับมีแต่กับข้าวน่าอร่อยทั้งนั้นเลยนี่ต้องขอขอบคุณ
อ่า
พี่ๆเขามากนะครับโอ้โห
มา
นะครับ มาจากไกล ได้ของที่ระลึกไว้เหรอพี่
มีครับมี
เหรอ
เดี๋ยวแบ่งให้ครับ
โอ้โห เลยครับขอบคุณมากครับพี่
ครับ
ของที่ระลึก
ของหลวงปู่ศิลาเลย
ครับคนยังเยอะอยู่หรือเปล่าพี่ตรงนั้นนะ
เยอะเยอะครับโอ้โหเยอะมาก
โอ้โห
ยิ่งเสาร์อาทิตย์ยิ่งเยอะเลย
ช่วงที่ผ่านมาผมก็ไปอยู่ FC มาชวนไปตอนช่วงฉลองกุฏิ
เป็นไงบ้าง
ครับ
เดี๋ยว
อันนี้มัน
ใช่
ผมเชิ
คือกินข้าวใหญ่ๆ
ญไปด้วยนะ
จำทำเนี่ย
ครับ
เดี๋ยวงานพุทธาภิเษกอยู่ก็เชิญ
เพราะ ครับพอเขาทำไอ้นั่นอยู่ช่วงที่ผ่านมาเขาทำพิธีฉลองกุฏิ
หากินก่อนพี่เดี๋ยวผมกินหมดนะ
ก็เสร็จ ครับ ได้ครับ ครับผม
โอ้ยอันนี้ได้กิน
มันเผ็ดอ่ะ
อือหือ
เผ็ดจริง
อืม
อืม
มา
ใช้กล้องอย่างพี่เขาถ่ายมันสวย
อืม
เห็นแล้วด้วย
นี่ต้มปลาตองเนี่ย
โอ้ย
ราคารู้จักเจ้า
กินแบบบ้าน
อะไรนะราคารู้จักเจ้า ร้านค้าเนี่ย
ร้านค้า
ร้านส้มตำเนี่ยแม่ค้าเขารู้จัก
ร้านตรงนู้นก็รู้จัก
เขาบอกว่าถ้าพูดอันเขาอีกไออันกาฬสินธุ์เขาไม่รู้จัก
เอาเลย
ถ้าบอกอ่ะ
เขาบอก
อันหำตรง
อัน
เอาเลย
ถึงจะรู้จัก
ถึงรู้จักเขาบอกอย่างนี้
เธอก็ถาม
อืม
รู้จักบ้านชื่ออันไหมเขาบอกไม่รู้จัก เขาก็ทำหน้างงๆอันไหนบอก
ครับผม
เราเอาน้ำเย็นลงมายัง
อันหำตรงถึงจะรู้จัก
ยังอยู่ในรถ
อ๋อเลย
อันหำตรงยูทูบเบอร์
มากินไอ้กิน
อ๋อครับครับ
เลยไม่ต้องเกรงใจ
เออข้าว
ครับครับครับผม <laughs>
ไม่เคย
มา
โอ้แซ่บๆ
ออกกล้องเลยไม่เคยออกกล้องเลยเดี๋ยวครับสวัสดีครับ
ครับผม
นาดีนาดีสอง
มา
ครับผม
ผมติดตามพี่อยู่ผมดูพี่ทุกคลิปเลยอะ
โอ้
อ๋อแล้วพี่ก็
ครับขอบคุณมากครับพี่อันแสดงว่าดูที่คลิปผมก็เลยรู้จักบ้านผมอยู่ตรงนี้
ได้
แมนจ้ะ
โอ้
ก็มาหลายรอบแล้วมากาฬสินธุ์น่าจะหลายรอบแล้ว
ครับ
ผมอยู่นี่เป็นเดือนแล้วเนี่ย
อ๋อเลยครับอ๋อ
มางานปลุกเสกเนี่ย
ครับโอ้โห
งานหลวงปู่ด้วยอะไรด้วยยาวเลย
ครับผม ว่าตอนที่ผมไปช่วงที่ผ่านมานี่มี FC มาจากทางขอนแก่นชวนไปอยู่
อืม
ช่วงพอดีกันเลยแต่ที่เขาฉลองไอ้กุฏิ
จ้ะ
แต่ FC
ได้ไปบ่
อันไหนครับ
พี่ได้ไปบอลฉลองกุฏิหลวงพ่อ
ผมไปถึงมือจะมั้งอันเพราะว่าอัน ไอ้นี่ไหมคนเขาเจ้า
อันนี้มันเปรี้ยวปะ
ไปงานหลายได้ไปเอาหอดของบูชา
ไม่เปรี้ยว
อืม
น่าจะประมาณวันที่อะไรวันที่5ดีวะ ที่ผ่านมานี่ไหมแม่นบ่ผมก็
จ้ะ
เฮ้ยน้ำเย็นนี่อ่ะว่า
จำไม่ได้
มามีคน FC มาเยอะไหมที่นี่
FC แบบ
วันวันหนึ่งมาเยอะไหม
มันบ่ค่อยหลายหรอกครับทุกมือเนี่ย
อืมเหมือนช่องเก่าบินเหรอ
ก็เป็นบางมือครับ อันไหนครับ
ช่องเก่า
ช่องเก่า
ช่องเนี่ยช่องแรกอ่ะ
ทำไมครับ
มันเหมือนมันหรือช่องใหม่
อันก็ช่องผมเดิมๆนั่น
มันมีหลายช่องอ่ะกดเข้าไปโอ้โหเพียบเลย
โอ้ใช่ใช่บางคนไอ้มันช่องปลอมอ่ะช่องปลอมเยอะพี่
ไม่รู้ช่องไหน
ใช่ช่องปลอมเยอะครับ
อืม
ใน YouTube ก็มี
เราก็ไม่รู้ช่องไหนเนาะเราก็กดติดตามไว้หมดเลย
ครับ ใช่ช่องปลอมเยอะครับพี่
อืม
ระวังระมัดระวังครับช่องปลอมเยอะเลย
อืม
เพราะผมเคยบอกท่านผู้ชมไปแล้ว
อืม
<laughs> ว่าช่องปลอมมันเยอะต้องระมัดระวังส่วนมากช่องปลอมนี่แผลเยอะมากเลย แต่ช่องแท้ผมก็ใน YouTube ก็คนกาฬสินธุ์อรัญพุทธแล่น
อืม
คนติดตาม70,000กว่านั่นแหละ
อ่า
ครับ
อืม
ใช่
ทำคลิปอย่างเดียวเอา
ใช่
นี่เขาทำคลิปด้วยไลฟ์สดด้วย
แล้วก็ตัดเหรอพี่
อะไรนะ
แล้วก็ตัดเอาตัดต่อเอง
ตัดเองทำเอง
ก็ ก็ตัดต่อเองครับ
พี่อายุเท่าไหร่แล้วพี่
ถ้ามีอะไรนะ
อายุเท่าไหร่ละ
ผมน่าจะ37ผมเกิดปี29 2529
37
ใช่37จะเข้า38มั้งใช่ไหม
เดี๋ยวหนูดูก่อน
อืม
เกิด39
แกผม2 ปีแล้ว
เอ้ยเกิด 3 31
25
30
เกิดพศอะไรนะ29
ครับ 2529
25 29ลบ
36 37 พอดี
25
ครับ
67 38
1938
ครับผม
ผม36
อ๋อแล้ว
อืม
อืม
ผม30 พี่
กินเลยนะพี่กินเลยไม่ต้องเกรงใจกินเลยพี่
กินได้พี่
เออ
อืม
กินได้เยอะพี่
ซื้อมานั่งกินน้ำ
อันนี้อร่อย
อ่ะพี่เขาเผ็ดปลาป่ะ
ต้มปลาไส้ปลาเนี่ยหมกไส้ปลา
ผมก็นึกว่าใครขี่มา
กล้าดูซิแม่มาหาใคร
ถ้าเป็น FC เขาจะเลี้ยวรถเข้าตรงนั้นอ่ะเพราะตรงนั้นเป็นตรงจอดรถอยู่
อืม
อืม
อันนี้ลูกชายหนูก็เป็น FC สวัสดีครับยัง
<laughs> สวัสดีครับสวัสดีครับผม ครับ
อืม
เอ้ย
เพื่อนนั่งบังต้องเพื่อนผมมาหน่อย
เอาทำบ้างใช่ไหม
อ่า
แคปรอได้แม่แคปให้เดี๋ยวแม่ถ่ายรูปพี่เขาให้
โอเค
เอาปลาให้
หมกก็จะอร่อย
หมกอะไรเหรอ
รส ไส้ปลาไส้ปลาช่อนอ่ะ
ร้อน
ใช่เหรอ
อืม ก็มาบังทำไม
อย่าลืมไปรับน้องนะ
กินเลยพี่ เฮ้ยอร่อยจริงว่ะ
อืม
โอ้อยากกินส้มตำนี่ไง
โอ้ ใช่ไหม
วันนี้แม่ซื้อมา ซื้อกับข้าวมากินกับพี่เขา
เดี๋ยวรอบหน้าพี่ตามให้กินนะ
<laughs>
รอบหน้าด้วยผมรับไปหน้าวัดเลยไปอยู่ไปนอนรีสอร์ทด้วยกัน
ครับได้ครับพี่
เดี๋ยวพาไปเที่ยว
ครับ
ได้เงินด้วย
ครับผมครับ
เที่ยวผม
ครับผม
โอ้ไปตรงนั้น
ดีกว่าเหงานะ
อย่างนี้ถือว่าเป็นคนมีชื่อเสียงนะ
ครับครับ
อ่า
กาฬสินธุ์นะ
อ๋อเหรอครับ
ดังนะ
โอ้ ผมก็นึกว่า ช่องคนอื่นดังกว่าผมก็มี <laughs> เป็นไปได้ว่าช่องผมดังคนเดียวผมก็ยังคิดอยู่
อืม
แจ็คก็มาใช่ไหมพี่
ใช่ครับเข้ามานี่แหละครับ
อืม เบิร์ดมาบ่อย เบิร์ดมาว่า
เบิร์ดมาสองครั้งนะ
พี่ดังจากเบิร์ดนะ หรือเบิร์
โอ้โห
ดมาเฉย
เบิร์ด เขามาอยู่มา
ๆอืม
สองครั้งแล้ว อย่างนี้เขาก็ เงียบหายแล้ว
นั่นแหละเวลาไปโรงเรียนหนูก็
อืม
ไม่เห็นเขา
รับ
ทักทาย
ไอ้แทนมาด้วย
อันนี้มา
งานเยอะป่ะ
น้องแก้มอ่ะเดี๋ยวยายไปรับ
นะ
ไม่เห็นเขาทักมา
เอง
อืม
มาสอนยังไง
เวลาหนูเปิดเทอมมาหนูก็รับแทนมาด้วยเดี๋ยวแก้มมายายไปรับเอง
แต่ว่าเผ็ดอ่ะ
เผ็ดนะ
อยู่คนเดียวเหรอพี่
ใช่ครับก็อยู่คนเดียว
เมียอยู่ข้างบ้านหรือเปล่า
ใช่ครับ
เมีย
แล้วคนแถวนี้เขาไม่ตื่นเต้นนะอยู่ใกล้บ้านคนดัง
ไม่มี
อืม
แล้วมินไปไหน
ไม่มีแฟนนะครับพี่ผม <laughs> ใช่
อ่า
ไม่มีแฟนเป็นคนโสดครับ
ฮะ
เคย
อ๋อ
มีแล้ว
ไม่เคยนะครับพี่
อืม
อืม
ครับ
เขาเอามาอยู่กันบ่อย
ก็คลิปนั้นทำไมมีผู้หญิงมาตำส้มด้วย
ตัวไหนครับ
นานแล้วคลิปเก่าอ่ะ ผมไล่ดูคลิปเก่าพี่หมดเลยตั้งแต่ต้นอ่ะ
ใครมาทุบ
เคยมี
อ๋อ ที่กินส้มตำผม
ๆแจ็คแป๊บโฮเหรอ
ครับ
โอ้นั่นมันเป็นคอนเทนต์เฉย
อ๋อ
อ๋อ
เขามากับไอ้
อืม
ผู้ชายเขาแหละกับทีมงานเขาก็ทำช่องเหมือนกัน
อื
อ๋อ
ผมก็เลยขอ
ม
นั่งกินกับเขาสองคนเฉย
อืม
ใช่
อืม
บ้านๆของแท้
สบายอ่ะ
ก็อยู่ใกล้ทางผ่านพอดีก็เลยแวะ
อืมว่า มันอัดอยู่อะ รอก่อนเดี๋ยวก็โทร
จำได้
มาม่าเอามายำก็ต้มแน่
ก็คือ บ้านอยู่ในเมืองเลยเหรอครับ
ผมอยู่สระบุรีอ่ะ
สระบุรีอยู่ในเมือง
อยู่อำเภอหนองแคค่ะ
อยู่หนองแค
อ๋ออำเภอหนองแก้ว
จ้ะ
ใช่นี่อยู่นครสวรรค์เนี่ย
ไออยู่ไออำเภอไผ่สาลี
อ๋อ ครับผมอืม
มันหนูก็อยู่ไอแฟนหนูก็อยู่นครสวรรค์ล่ะแต่ว่าไปเฮ็ดงานอยู่พุ่นจ้ะ พักอยู่พุ่น
ปลาดุกอร่อยจังวะ
อืมเค็ม
แล้วกลับไปไหนเนี่ย เรานี่ไม่มีดวงวาสนาเจอกันทักทีเลยเนี่ย
อืม
ผมมีงาน เย็นนี้ผมก็จะไปงานที่ กาฬสินธุ์แล้วก็ไปงานที่อุดรครับ
ผมตีรถกลับวันนี้อะดิพี่
<laughs>
เดี๋ยวขึ้นมาใหม่ เนี่ยมาบ้านอันตาอันรู้จักไหมเนี่ย
อ๋อรู้จักครับผม
เขาชื่ออะไร
ครับรู้จักอยู่ ครับไอ้ที่ว่าไอ้สถานอะไรเนี่ยเหรอที่นักมวย
อ๋อสถานปัตตภีเขาบอกใช่ไหม
ที่เป็นนักมวยรู้จักอยู่ครับ
สถานวัตพีเหรอ
ครับผม
ใช่
อ๋อมาบ้าน ใช่คนที่ขายโรตีไหมเนี่ยครับ
ใช่ใช่ไหม
<laughs>
ใช่ไหม พี่แต่สถานนะ
เออ ครับครับรู้จักอยู่เคยดู
เขาบอกพี่ใช่คนขายโรตีป่ะ
อืมไม่ไม่ครับ
ไม่
อ๋อไม่ใช่
ไม่ใช่
นึกว่าคนขายโรตี
ผมจะไปแวะเสร็จแล้วลงไปหาพี่ต่อแล้วเนี่ยกะว่า
นึกว่าบางอันคนขายโรตี
อ๋อบางอันคนขายโรตีไม่ใช่ใช่ไหม
อืมใช่ครับ
ไม่ใช่
ไม่ใช่คนละคนนะ
ครับ
คนละคนพี่
ลองถามแกหน่อยทำไมประเทศไทยถึงหิมะไม่ตก
เออทั้งหิมะไม่ตกพี่
อืม น่าจะไม่หนาวพอมั้ง
โอ้ย
แล้วทำไม แล้วทำไมประเทศไทยทำไมร้อนจัง
เย็น
อ้าวทำไมไม่เอาใบอันนี้ไปแอมอ่ะ
บ้าไปกินไม่ได้
เนี่ย
อ๋อ
ที่มันกินได้ไหมเนี่ย
อัน ย่าเอาถวยลงไปล้างใน
อะไรนะ
ใบอันนี้กินได้ไหม
สาน้ำเด้อบอกเล่าเนี่ย
ฮะ
บัวครับ
ต้อง
มันเหมือนก็จะเปรี้ยว
เอาถวยไปล้างอยู่สาหน้าสาวไป
อืมอ๋อเศร้าแล้วครับเศร้าแล้ว
โอ้น้ำมันเน่ามันวะ
อ่า
สระตรงไหนพี่อยู่แถวนี้ปะ
ข้างหลังครับ
ๆสระอะไรอ่ะ
เอาหลังบ้านมีสระเหรอ
อ๋อมีจากหลังบ้าน
อืม
นี่ไงห้าง
อืม
อะไรสะ
เศร้ากินปี้เหรอไปบัดนี้เจ้าเศร้ากินปี้ไป
โอ้
โอ้ย ไม่ได้กินพี่เพียเด้อ
มีสระน้ำ
นี่แต่คนเฮ็ดช่องปลอมกันมา เฮ็ด พิมพ์ซื้อเลี้ยงประชดเธอไปกันแกล้งไปทั่ว
อืม
พิมพ์ซื้อเลี้ยงซื้อเลี้ยงใส่ไร่
ฮัลโหลครับ
ครับ
ฮัลโหลครับแม่
โอเคลูกพี่ขับรถก่อนก็ได้ฮะเดี๋ยวว่างๆเจอกัน
ครับครับสวัสดีครับ
กลับวันไหนบอกเลยเด้อผมจะได้แวะไป
ครับ
อันนี้มันคืออะไรอะพี่
ถูกอุตส่าห์จะแวะไปหาด้วย
อ๋อเฉย
อร่อยปะ
แบบ
เผ็ด
โอเคครับคิดถึงครับพี่
เผ็ด เผ็ดแห้ง
ครับ
ครับเดินทางปลอดภัยครับพี่
ครับผม
ครับ ก็รู้จักเขาดิแต่เมียเขารู้จักพี่อะ
อยู่คนเดียวเหรอ
ดอกเหมยอะ
นะครับ
เขาเคยมา
ผมรู้จักอยู่เพราะเคยเห็น
เขาไปทำคลิปอยู่ใช่ไหม
ครับเพราะว่าไอ้ใช่ผมเคยดูของแกอยู่ดูช่องแกอยู่
โอ้แซ่บว่ะ
ส้มตำครับ พี่น้อง
เผ็ดนะส้มตำอะ
อยู่บ้านพี่อั๋นครับวันนี้
รอบหน้าเดี๋ยวพี่อั๋นทำให้กิน ส้มตำ
ครับได้พี่
แต่จะชอบอันนี้ว่ะ อร่อยมากโจม ลองกินยัง
เดี๋ยวมานั่งด้วย
พี่อั๋นน่าเปิดร้านอาหารนะพี่
นะครับ
นะ
โอ้นครสวรรค์มานี่นะกี่กิโลพี่กว่าจะถึง
กิโล
400 กว่าโลพี่
5 ชั่วโมง5 ชั่วโมงของโจมอ่ะอันนี้4 ชั่วโมง
จะมาห้าที่ไหนเดี๋ยวนี้หกดุน
6 ชั่วโมงครับ
พอเราจะถึงก็
เท่ากับไปไอ้นี่เลยกลับนครสวรรค์เท่ากับเข้ากรุงเทพ
ตามจริง
แต่ว่าถ้ากลับถึงบ้านพี่ไม่เท่าไหร่ถ้าสระบุรีประมาณ5 ชั่วโมง
วันนี้เราหน้านอนสระบุรีแล้วก็ถ่ายน้ำมันเครื่องพรุ่งนี้เผื่อเราออกทางเขาไอ้บางเหย หรือจะมารับที่ต่ำหรือยังไง
ก็รอบหน้าเดี๋ยวค่อยมารับเขานะแล้วพี่อั๋นไปด้วย
เที่ยวอ่ะ
ไปเที่ยว
เที่ยวในตัวเมืองก็ตรงนี้มันต้องห่างตัวเมืองเยอะนะพี่
ครับ
กาฬสินธุ์
มันก็เหมือนอำเภอเราแหละก็เหมือนพัชรีห่างอ่ะ
อันนี้มาติดขอนแก่นเนาะ
ในเมือง อันนี้ติดขอนแก่น เยื้องๆขอนแก่นอ่ะ
แซ่บว่ะ
เผ็ด
เผ็ดเลยไม่เคยกินเผ็ดจะกินเผ็ดมากเลย
เนี่ยขาตั้งกล้องคุณสวย
อากาศดีนะเนี่ย
ครับดีพี่บรรยากาศมัน
ทำอาหารอีสานให้กิน
ครับได้ครับ
อึ่งแล้วก็อะไรนะ
ครับ
อะไรอย่างเงี้ยเนาะ
เดี๋ยวต้มให้กินครับ
ดีวันนั้นหนูต้มกันแล้วข้างในมันไม่อร่อยมันเหม็น
อ๋อเลย ครับ แล้ววันหลังก็พี่ก็มาด้วยนะครับมาอีกครับผมครับผม เดี๋ยวต้องนั่งกินด้วยกัน ครับวันนี้ต้องขอขอบคุณพี่เขามากครับที่เลี้ยงข้าววันนี้ที่มาเยี่ยมมายามผม ครับครับผมขอบคุณมากครับพี่วันนี้FC ก็ยังมาอยู่วันนี้ FC ก็เยอะ
โอเคอาจารย์
ครับขอให้เดินทางปลอดภัยนะพี่
ครับผมครับ
ครับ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 สวัสดีครับผมสวัสดี
บ๊ายบาย
ครับ
สวัสดีเด็ก
ครับ
น่าจะถึงประมาณ
ครับ ก็มาแต่ไกลครับ นะครับ พี่ก็ มาเยี่ยมมายามผมนะครับสำหรับพี่เขานะครับก็ ยังไงก็ขอขอบคุณมากเลยนะครับ สำหรับการที่ ครับบ๊ายบายครับบ๊ายบาย ที่มาเยี่ยมมายามผมขอขอบคุณมากนะครับที่ได้เลี้ยงข้าวผมด้วยนะครับ ขอให้เดินทางปลอดภัยนะครับ อันนี้ก็ได้ครับ อันนี้ก็ FC <laughs> มาจากทางบ้านไหนล่ะน้องเนี่ย
มาท้องที่ครับ
โอ้น้องเฮียโอ้ตีครับครับ
ผมมาแต่บ้านกุดซังนู่นนะครับ
บ่
ครับทางบ้านผมว่าดงบ่อนะครับ
โอ้ตี
ครับมองง่ายไปซื้อเนี่ยครับ
อืมเออ
นั่นครับ
อืม เอาฮะ
ยิ้มมาได้อันลูกน้ำเนาะ
เอาถ่ายได้ถ่ายได้เอา
ไปจ้ะ
ไอโฟนเนี่ย
บ่ได้เอามา มามามาถ่ายรูป
ถ่ายรูปปะ
มามามาใครจะถ่าย
ครับผม
เออเอาเลยเอาเลย
ไปมา
อืม
ถามผู้คนนั้นก่อน
ออกช่องเลยออกช่องเลย
ลง YouTube
ครับแม่น เออโอเค
เดี๋ยวครับ
เฮ้ยครับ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 ผมเออ